ได้เวลาโอ้อร่อยกันแล้วค่ะ ตามมาดูกันเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้เอ็มก็เข้ามาอยู่ในร้าน Big Mama Tapas แล้วนะคะ และตอนนี้เอ็มก็อยู่กับพี่เป็ดนะคะ สวัสดีค่ะพี่เป็ด
สวัสดีค่ะน้องเอม
พี่เป็ดคะเอ็มอะยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย แล้วเอ็มก็ตื่นสายเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกมัวแต่ดูหนัง
ค่ะ
ตอนนี้ก็หิวมากๆเลยค่ะ พอดีแบบว่าแวะเข้ามาที่นี่นะคะ
อืม
เห็นว่าเฮ้ยที่เนี่ยมีร้านมีอาหารเช้าอร่อยอร่อยเลยเข้ามา
ค่ะ อือหือ
อยากจะให้พี่เป็ดเนี่ยแนะนำว่าผู้หญิงตัวเล็กๆผอมแห้งอย่างเอมเนี่ยควรจะทานอะไรเป็นอาหารเช้าดีคะ
<laughs> อืมเอ็มมาถูกที่เลยค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ก็ปกติเนี่ยถ้าเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยของสำคัญที่สุดเนี่ยก็คืออาหารเช้าเนาะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงมี
ค่ะ
พละกำลังมี energy ที่จะแบบ
Energy
พร้อมลุย
เริ่มต้นวันใหม่
ใช่แล้วค่ะแล้วตื่นเช้าๆขึ้นมาอย่างนี้นะพี่เป็ดแนะนำก่อนเลยที่ร้าน Big Mama Tapas ของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นด้วยกาแฟร้อนๆนะจากลาวาซ่าเป็นลาวาซ่า
อ๋อ ค่ะ
Coffee นะคะของน้องเอ็มเนี่ยพี่เป็ดแนะนำเป็นคาปูชิโน่ร้อน
ค่ะ คาปูชิโน่นะคะค่ะ
ใช่ ซึ่งมีโกโก้แต่งหน้ามาอย่างสวยงาม
ค่ะ
แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดใครที่ อยากทานอะไรที่เบาที่ soft ลงหน่อยก็สั่งเป็นลาเต้ร้อนได้น้องเอ็มลองทานเลยไหมคะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเริ่มจากกาแฟก่อนเนาะ
ค่ะ เริ่มจากกาแฟร้อน
เพื่อที่จะเรียกน้ำย่อยถูกไหมคะ
ค่ะเชียร์ค่ะ
เชียร์ค่ะและแล้วหนูก็ได้ทานอาหารเช้าสักทีนะคะเริ่มต้นกันที่กาแฟก่อนเลยนะคะ
เออ <laughs> ใช่หอมหอม
อันนี้เป็นของเอเป็นคาปูชิโน่นะคะ
อืม อืม หอมไหมคะน้องเอ็ม
อา ค่ะน้ำย่อยเริ่มออกมานิดๆแล้วค่ะคิดว่าจะทานอย่างอื่นต่อไปให้น้ำย่อยออกมาอีกหน่อยหนึ่งเราก็จะได้ทานได้อย่างเอร็ดอร่อยเลยค่ะ
ใช่เราก็ อืม
ค่ะเอาละค่ะถัดจากกาแฟควรจะเป็นอะไรดีคะ
โอเคถัดจากกาแฟเนาะพี่ว่าเรามาเริ่มเบาๆด้วยการดู
ค่ะ
ตัวอาหารเช้าที่ ตัวเนี้ยจะเป็นเบาๆนะคะเป็น soft pancake ซึ่งตัวนี้จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยเพราะว่าแพนเค้กทั่วไปเนี่ยบางทีแป้งจะ
ค่ะ อืม
เหมือนกับว่าจะแน่นจะเหนียวแต่ของเราเนี่ยให้มันเราปรับสูตรให้เป็นฟูนุ่ม
อืมค่ะ อ๋อ
เพื่อว่า เราจะได้ มันจะได้เบานะคะแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเราเริ่มทานด้วย
ค่ะ
fruit salad
อา fruit salad ตัวนี้นะคะอ๋อค่ะ
คู่กับแพนเค้กนี่น้องเอ็ม เดี๋ยวพี่เป็ดจะ
โอเคค่ะ
แต่ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
มันเราจะต้องทาน คู่ไปกับ maple syrup
อา
นี่เป็น
ค่ะ
ส่วนสำคัญของแพนเค้กเลย
อืม
เดี๋ยวน้องเอ็มลองดูนะคะ
ค่ะ
โรย icing แล้วก็ maple syrup
อืมเอ๊แปลว่าแป้งแพนเค้กเนี่ยที่ร้านทำเองใช่ไหมคะถึงฟูไม่เหมือนที่อื่น
เนาะ ใช่ค่ะเราคิดสูตรเองค่ะซึ่งกว่าจะได้สูตรมันก็ยากมากเพราะว่าพอทำแล้วส่วนมาก
อ๋อค่ะ
มันทานไปแล้วเราต้องคิดว่าทำยังไงที่ทานแล้วจะเบาจะไม่หนักมากเพราะว่าเรา
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่า ทางร้านเราเนี่ยเน้นความเป็น มีทั้ง breakfast แล้วก็เราเป็นแบบ all day เลยเราก็จะเรียกว่า brunch คือ
ค่ะ อืม
ถึงจะตื่นสายบางทีเราเอ็มมาแบบ
ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ตื่นสายหน่อยเนี่ยเราก็
ค่ะ อืม
รวบได้เลยก็คือสามารถทานหนักได้เลย
ค่ะ แหมพี่เป็ดนี่พูดเหมือนรู้ว่าเอ็มตื่นสายทุกวันเลยนะคะ <chuckles> แปลว่าทางเซตเนี่ย
เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
เราเรียกว่า brunch ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกอย่างเราจะเรียกเป็น brunch ซึ่งเราสามารถสั่งแยกย่อยเป็นเซตเซตได้ซึ่งเดี๋ยวพี่เป็ดจะให้น้องเอ็มชิมให้ได้ทุกเซตเลย
ค่ะ อืมค่ะแล้วพี่เป็ดคิดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเอ็มจะทานหมดเหรอคะ
อืม เดี๋ยวต้องมาดูกันอ่า
อาค่ะไม่แน่นะคะอาจจะหมดก็ได้เพราะอย่างที่บอกค่ะเอ็มยังไม่ได้ทานอะไรมาเลยเรามาลุยกั่นเลยค่ะ
ใช ลุยกันเลยน้องเอมอ่า
โอเค อันดับแรกนะคะ
อันดับแรกนี่เดี๋ยวพี่เป็ดจะเอา
ค่ะ
ฟรุตสลัดนะคะทาน้ข้างๆมาใส่ข้างๆนะคะ
โอ ค่ะ ค่ะ แบบนี้
แบบนี้ นี่
ค่ะ
ก็เริ่มเบาๆกันก่อน
เบาๆนะคะเอาละค่ะ
ใช่แล้ว พี่เป็นหั่นให้นะคะ
โอ้ยสวยแล้วยังใจดีอีกด้วยนะคะเนี่ย
<laughs> ตัวนี้
ตัวนี้นะคะเรียกว่า
ค่ะ เรียกว่าชักชูก้า
ค่ะ ชาชูก้านะคะ
ใช่ เป็นเมดิเตอร์เรเนียนสไตล์เลยนะคะถ้าไปแถบนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าทุกคนเขาก็จะกินตัวนี้กันทั้งหมด ประกอบด้วยอะไรบ้างในนี้วัตถุดิบก็จะมีไข่นะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็มะเขือเทศสด
อืมค่ะ
คือเราไม่ได้ใช้ซอสเลยเราจะใช้มะเขือเทศลูกเนี่ยแหละ โรยหน้าด้วยเฟต้าชีส
เฟตาชีสอืม่ค่ะ
ใช ทุกอย่างก็อุดม สมบูรณ์ตามเต็มไปด้วยคุณประโยชน์ทั้งนั้น
อ่า